วันนี้ผมจะมา รีวิว ฝาสูบนะครับ ระหว่างฝาแข่งแล้วก็ฝาซิ่งธรรมดา นี่จะเป็นฝา เวฟ 125ครับตัวคาบูลูก66ใส่สำหรับ6ชัก5นี่คือฝาแข่งนี่ฝาแข่งครับ แต่นี่เป็นฝาซิ่งธรรมดา ฝาแข่งก็คือฝาที่มี เรียกว่างาน handmade กันใช้มือในการทำจะมีองศาเบ้าที่ตื้น นี่จะสังเกตนะครับ เบ้าตรงนี้จะตื้นกว่า เบ้าตรงนี้ ซึ่งเบ้าตรงนี้เป็นฝาซิ่งธรรมดา ฝาแข่งคือรถแข่งคือต้องการอัด ต้องการแรงอัดสูง เบ้าต้องตื้น และองศาในการหลบวาล์ว หัวลูกสูบเนี่ย ต้องหลบวาล์วได้ง่าย เป็นงาน handmade ครับ เป็นงาน handmade คือในการจับวางหลอด ต้องใช้มือในการจับวางตำแหน่ง การจับวางตำแหน่งให้แบบ องศาตื้นนะครับแต่แรงอัดเยอะ จังหวะการหลบวาล์วง่ายถ้าใช้เครื่องทำถ้าคนไม่เทพจริงก็ทำยาก ฝาแข่งส่วนฝาซิ่งธรรมดา ส่วนฝาซิ่งธรรมดานี่ก็คือ องศามันจะลึกนะฮะองศาเบ้าเดิมจะลึกสังเกตด้วย นี่คือองศาเบ้าเดิมครับเดิมๆเลยรถเดิมๆ นี่คือเบ้าเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลยองศาจะตื้นมากถือว่าตื้นมากเลยนะครับ ส่วนนี้องศามันจะลึกองศาของเบ้า มันพอดี ของลูกค้าเตรียมส่งแพ็คไว้ให้แล้ว ที่เล็กกะว่าจะแกะก็เลย ครับองศาเบ้ามันจะลึกหน่อย เบ้าจะลึกนะครับ แรงอัดก็จะน้อย รถที่มีแรงอัดเยอะๆก็คือ ซีซีเบ้าฝา ต้องน้อย ต้องไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าคำนวณออกมาก็ อยู่ใน ซีซีพอดี เบ้าฝามันอยู่เทียบมันจะมีสูตรคำนวณซีซีครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผม พาคำนวณ แล้วก็สอนวิธี เปิดเบ้าฝาด้วยใครตามก็ ผมมี Facebook นะครับชื่อ เหมือนชื่อช่องครับ ชื่อช่อง Channel ใน YouTube เลย บางคนถามว่าพี่แยงฝายังไงให้แรง มันไม่ได้อยู่ที่ การแยง 100% ครับ มันอยู่ที่ เบ้าฝาด้วย อยู่ที่ ฐานสปริงอะไรมีผลหมดนะครับ การแยงบางทีเราแยงใหญ่เกินไป รถไม่มีกำลังวิ่งก็มี แยงไอเสียใหญ่ๆเนี่ย นี่ก็ฝาผมแยงไม่เสร็จผมแยงนานแล้วนะ บางทีแยงไอเสียใหญ่รถก็ วิ่งไม่ได้ครับ รถไม่มีแรงถีบ รถไม่มีแรงถีบคือแบบมันใหญ่เกินไป ก็เหมือนเรา บีบสายน้ำครับ ยิ่งถ้าสายน้ำ เราปล่อยไม่ได้บีบนะน้ำมันก็จะพุ่งนิดเดียว แต่เราบีบทำให้สายมีแรงดันทำให้รูมันเล็ก มันก็จะพุ่งไกลครับเหมือนกัน ในการแยงคิดง่ายๆครับหลักการง่ายๆเหมือนเราดูดน้ำอ่ะใส่หลอดเล็กเราดูดได้แรง นะดูดได้แรงถ้าหลอดใหญ่มากๆเราก็ดูดไม่ได้แล้วไม่มีกำลังที่จะดูดขนาดนั้น ถ้าหลอดเล็กพอดีพอดีกับปากเราเราดูดแป๊บเดียว อิ่ม ครับนี่คือ อย่างที่บอกครับองศาจะเป็นเบ้าฝาเดิมเลยสังเกตว่ายังมีคราบเขม่าอยู่เลยฝาเพิ่ง ฝาเสร็จยังไม่นานนะยังไม่ใช้งานแต่ยังมีคราบเขม่าติดนี่คือ เบ้าเดิมเบ้าเดิม ฮะ ส่วนนี้คือเบ้าที่ทำมาแล้วองศาฝาซิ่งธรรมดา ราคาก็จะต่างกันอยู่นะครับ วาล์วก็เป็นวาล์วแต่ง ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ ครับขอจบการ รีวิวแค่นี้ คลิปต่อไปก็ใครอยากดูอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ หรือว่าจะ ชื่อเฟซผมก็มีตามชื่อช่องในช่องแจ็คเกษตรรถซิ่ง ครับผม